รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car. รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door.
กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงนะครับผมวันนี้กลับมาแล้วครับผมกับอะไรยังไงนะครับผมอยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมสีดำๆนี่คืออัศวินนะครับผมโฉมไหนอะไรยังไงพาเดินชมรอบรถสักหนึ่งคันกับความสวยเดิมของเขานะครับผมนี่ก็คือโฉมนายกลุงตู่อีกแล้วครับผม W221 S Class แต่เป็นสเปคไหน เชื่อเหลือเกินว่าเป็นสเปคที่จะถูกใจใครหลายๆคนเพราะมันคือ S350 cdi นะครับผมกับเครื่องยนต์ดีเซลที่ใครก็ตามหากันในท้องตลาดมีกี่คันขายเกลี้ยงหาขายไม่ทันวันนี้หามาให้แล้วนะครับผมกับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงนะครับผมใครที่หาสเปคนี้อยู่เครื่องยนต์ดีเซล S Class พลาดไม่ได้จริงกับคันนี้อยากให้แวะเวียนมาชมกันนะครับผมมาดูไม่ซื้อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวขาหมูเองนะครับผมอิ่มขาหมูนะครับผมก็เป็นร้านอร่อยๆที่ผมมารับทานประจำอยู่นะครับผมนี่คือความสวยเดิมเขาสีสันไม่ต้องพูดถึงครับดำสนิทนะฮะแหมอย่างกับมาเฟียนะครับผมขับรถใหญ่ๆสีดำๆนี่บอกเลยว่ามันป๋ามันมาเฟียสุดๆนะครับผมมันหล่อเท่ดูสุขุมดูน่าเกรงขามนี่คือ S Class สุดยอดรถซีดานของ Mercedes-Benz นะครับผมขึ้นชื่อได้ว่าเป็นรถยนต์4ประตูที่ดีที่สุดในโลกก็ว่าได้ด้วยความอลังการความใหญ่ยักษ์ของห้องโดยสารนะครับผมความสวยหรูสมรรถนะเทคโนโลยีที่ให้มาขออนุญาตสตาร์ทรถพูดคุยกันในรถนะครับผมก่อนที่จะเป็นลมแดดก่อนนะครับผมขึ้นรถมาก็ S Class ตามสไตล์นะครับผมประตูต้องดูดนะครับผมสิ่งแรกที่เราได้เห็นหลังจากที่ขึ้นรถมาเลยก็คือจอนะครับเหมือนเป็นจอทัชสกรีนเป็นจอ Android แล้วนะครับผมสามารถ จอใหญ่ๆนะครับผมก็ใช้งานได้ครบถ้วนนะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งออปชันที่ ไม่ต้องไปกลัวว่าจอจะละลายจอจะเสียนะครับผมคันนี้ก็เปลี่ยนมา 30,000 กว่าบาทนี่นะครับผมเอาไปจูนหน่อยดูทีวีได้ด้วยนะครับผมคันนี้ยังไม่ได้จูนนะครับผม เป็นอีกหนึ่ง option ที่คุณจะได้ไปติดเองนี่ประมาณ 3-4 หมื่นประหยัดไปอีกแล้วนะครับผมนะฮะก็เป็นตัวสเปค เครื่องยนต์ดีเซล ที่เชื่อว่าใครที่เป็น แฟนพันธุ์แท้ Mercedes-Benz โดยเฉพาะโฉมนี้ W221 S Class โฉมนายกลุงตู่เนี่ยทุกท่านทุกๆคนก็จะตามหาเครื่องยนต์ดีเซลกันเพราะว่าด้วยความประหยัดของเครื่องยนต์ด้วยความอึดของเครื่องยนต์เพราะฉะนั้นมันเลยมีราคาที่ แหมใครก็อยากเป็นเจ้าของครับออกมาใหม่ตอนนั้น 7-8 ล้านวันนี้ Smart Car นะครับผมมาเสนอในราคาที่หายไป 90% นะครับเหลือไม่ถึง 700,000 บาทแล้วราคาถูกกว่ายาริสถูกกว่า Swift Jazz ถูกกว่า Civic นะครับผมแต่คุณได้ S Class สุดยอดรถซีดานนะครับของโลกเลยก็ได้นะฮะเราใช้ตรรกะวิธีคิดก็คือ คนที่ ใช้รถประเภทนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีฐานะมีความรู้ไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีประธานาธิบดีเชื้อพระวงศ์ราชวงศ์ในหลายๆประเทศก็ใช้กันเพราะว่ามันปลอดภัยมันนั่งสบายนะครับผมนี่คือจุดขายของ S-Class ที่ ทำออกมาได้ดีทุกเจนทุกรุ่นของเขานะครับผมซื้อใจคนทั้งโลกพูดง่ายๆนะฮะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เชื่อว่าจะซื้อใจใครหลายๆคนกับคันนี้กับสเปคนี้เครื่องยนต์ดีเซลที่บอกเลยว่าในท้องตลาดไม่ค่อยจะเหลือแล้วครับผม Smart Car เอามาขายสักเกลี้ยงแล้วครับผมวันนี้หามาให้อีกหนึ่งคันคุณจะพลาดไม่ได้จริงกับเจ้าคันนี้นะฮะนอกจากจะได้สีดำประวัติสวยวิ่งน้อยๆนะครับผมแสนไม่ถึง 200,000 โล 190,000นะถือว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่วิ่งน้อยจริงๆนะครับผมใครที่ขับรถเครื่องยนต์ดีเซลจะทราบกันดีว่าแหมแสนสองแสนโลนี่ถือว่าจิ๊บจิ๊บกับเครื่องยนต์ดีเซลที่ขึ้นชื่อได้ว่าอึดถึกทนฮะความสวยเดิมไม่ต้องพูดถึงของ S-Class ฮะวัสดุทุกอย่างต้องใช้เกรดดีสุดๆถึงออกมาขาย 7-8 ล้านได้หนังทุกอย่างจะต้องเป็นหนังแท้นะครับผมคันนี้ก็เป็นหนังแท้ที่สวยหรูนะครับผมยังสีสันยังดูสวยงามขาวจั่วๆเลยครับรถสีดำภายในสีครีมตามสไตล์ S-Class ตัดกับ สีดำและลายไม้ลงตัวสุดๆนะครับผมกับคันนี้นะครับผมพลาดไม่ได้จริงๆใครที่หาอยู่นี่ พลาดคันนี้แล้วจะเสียใจหาอีกไม่รู้จะหาได้เมื่อไหร่นะครับกับสเปคเครื่องยนต์ดีเซลคันนี้ ความนุ่มนวลนะฮะได้รับการบำรุงรักษาเพิ่งเปลี่ยนโช้คหน้ามาใหม่นะครับผมภาษีหมด69ปีหน้ามีประกัน2บวกถึงปีหน้าเช่นกันเพราะฉะนั้นซื้อไปจบครบเลยไม่ต้องทำอะไรครับเติมน้ำมันดีเซลขับหล่อๆรับสาวหรือขับรับคุณเมียคุณแม่คุณนายทั้งหลายนี่เหมาะจริงๆนะฮะกับ S-Class โฉมนายกลุงตู่นะครับผมพาไปนั่ง ตอนหลังของผู้โดยสารจะทราบดีถึงความกว้างขวางอลังการที่ขึ้นชื่อได้ว่าเหมือนคฤหาสน์ที่วิ่งได้เหมือนนั่งอยู่ในโซฟาที่บ้านคันนี้เป็นตัว 2010 นะครับผมเป็นตัว facelift เรียบร้อยมีจอ 3 จอนะครับผมม่านหลังไฟฟ้าเบาะหลังปรับได้ทุกอย่างต้องใช้ได้งานได้ครบนะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่คุ้มค่าในราคาประหยัดจริงๆนะครับผมห้องโดยสารพูดถึงไม่ต้องพูดถึงฮะเงียบกริบนะฮะเวลาปิดประตูเข้ามานั่งเนี่ยนอกจากจะได้ความเป็น private ส่วนตัวที่มีม่านข้างในการบังแสงแดดและบังสายตา ก็สามารถเปิดปิดได้ทั้งซ้ายและขวานะครับผมนี่คืออีกหนึ่งออปชันที่ ต้องใช้ได้สำหรับ S-Class รวมถึงมีซันรูฟไว้ดูดาวส่องดาวเวลาขับเดินทางไกลไปท่องเที่ยวขึ้นเขาขึ้นดอยหรือวิ่ง ริมทะเลอากาศดีๆ นี่เปิดซันรูฟนี่ขับสบายนะครับหล่อๆนะครับผมนี่นะครับผมสีสันเบาะตอนหลังก็ยังสมบูรณ์สวยจัดนะครับผมเครื่องยนต์บอกเลยว่าฟิตจริงนะครับผมก็ เบาะก็ปรับได้ตามสไตล์ S-Class ฮะแล้วก็ปรับเบาะตัวหน้าไปให้มันเอนขึ้นไปมานั่งเกะกะ มันสามารถทำได้หมดสำหรับ S-Class นี่คือสุดยอดรถซีดานจริง ๆ ที่ใครไม่เคยได้สัมผัสมาลองสัมผัสแล้วจะติดใจทุกคนซื้อไปไม่มีใครมาขายแล้วครับ เพราะมันใช้ดีครับผม แล้วก็หาซื้อยากด้วยกับสภาพดีๆคันนี้ผมบอกอีกหนึ่งคันว่าผ่านมาตรฐานของ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงนะครับผมรถสวยสมบูรณ์ทุกจุดนะครับผมการันตีว่าไม่มีเฉี่ยวชนพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับผมเครื่องยนต์ฟิตฟิตกิโลแท้ๆนะครับภายในสวยๆนะครับเจ้าของเดิมรักษาดูแลถึงนะดูสิครับดูจากการใช้พรม 6D นะฮะก็ กับสีสันเบาะทุกอย่าง ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ นี่เป็นอีกหนึ่งคันที่ใครที่หาอยู่พลาดไม่ได้จริงๆกับเจ้า W221 S350 cdi สเปคดีเซลนี่หายากจริงๆ ใครที่พลาดคันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะหาดีเซลมาขายได้อีกเมื่อไหร่นะฮะส่วนใหญ่จะเป็นเบนซินซะส่วนมากนะฮะคันนี้เป็นสเปคที่มีกี่คันก็ขายหมดจริงๆ ก็ลองพิจารณากันดูกับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมการันตีว่าสวยจริงนะครับผมก็พลาดไม่ได้จริงๆ ใครที่หา S-Class โฉมนายกลุงตู่คันนี้สวยจัดฟิตจริงนะครับผมแวะเวียนมาดูได้ ถ้าเกิดแวะมาดูแล้วไม่ซื้อผมเลี้ยงข้าวขาหมูสักหนึ่งจานก็ได้นะครับผมกับอิ่มขาหมูนะครับผมก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาประตูต้องดูดนะครับ ปิดเบาๆก็ตืดไปแล้วครับ ปิดฝาท้ายก็เหมือนกัน ตัวนี้เป็นตัว facelift แล้วเราก็จะเห็นได้ว่ากันชนท้ายของเขาเนี่ยจะฝังท่อไอเสียอยู่นะครับผมเพิ่มความสปอร์ตดุดันเรียบหรูไปไม่ดูดูว่าเป็นชิ้นเดียวกันไม่เทอะทะไม่เกะกะพูดง่ายๆ ทรงความเป็นสปอร์ตในร่างใหญ่ๆ ป้ายขอทางยังมีให้เห็นมากับฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมตัว facelift แล้วต้องฝาท้ายไฟฟ้า ห้องเก็บสัมภาระใหญ่ๆนะครับ ยางอะไหล่ก็ยังสวยเดิมไม่ได้ใช้งานอะไร มากับล้อแม็กออนรอยขอบ 18 นะครับผมยางปี 22 ยังใช้ได้อีกยาวๆนะครับ นี่ครับผมคือความสวยเดิมของเขานะครับผมยางมิชลินนะครับผมขอบ 18 นะครับผมล้อเดิมสวยๆเลยนะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เจ้าของเดิมดูแลรักษาติดกันรอยเอาไว้ตรงเปิดประตูด้วยกันเล็บไปข่วนกับที่เปิดประตูใส่ใจทุกจุดนะฮะเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากใครที่หาอยู่พลาดไม่ได้จริงกับเจ้า W221 S350 cdi คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมแนะนำใครที่อยากได้รถดีๆเอาไปใช้ ยาวๆนะครับผมดีเซลวิ่งกันเป็นล้านกิโลคันนี้วิ่งมาแสนไปปลายถือว่ายังมีกิโลให้คุณวิ่งอีกเพียบนะครับผมเมื่อเรามาขึ้นตอนคนขับ เมื่อกี้ผมปรับเบาะขึ้นมามันก็จะชันแล้วก็มาปรับตรงนี้สิครับกด L นะครับผมแล้วก็เลื่อนตรงนี้มันก็จะแบบเบาะตัวนั้น เอนลงไปครับถอยหลังหน่อยครับ ไฮโซจริงๆนะครับผม memory ตามสไตล์ Mercedes-Benz ก็ memory ได้ 3 จุดกระจกข้างไฟฟ้านะฮะมีไฟหน้ามี Night Vision Mode นะครับผมก็กดไว้ดูยามกลางคืนนะครับผมปิดตัว A ปั๊บเนี่ยจะกลายเป็นไฟออโต้เข้าที่มืดติดสว่างเองออกแสงแดดก็ดับเองไม่ต้องไปวุ่นวายกับมันแล้วนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ Mercedes-Benz ให้มาแอร์ก็แยกโซนซ้ายขวาหน้าหลัง 4 โซนตามสไตล์ S-Class ไม่แย่งกันไม่ตีกันเธอชอบร้อนฉันชอบเย็นปรับตามสบายใจฉันกันไปเลยนะครับผมนะฮะโหมดการขับขี่ก็ปรับได้ 3 โหมดนะครับผม S C M Comfort Manual Sport นะครับผมจริงๆขับ Comfort ก็ประหยัดน้ำมันแล้วก็แรงแล้วใครอยากได้ Sport ก็กดให้หน้าจอตรงนี้เป็นตัว S นะครับผมตอนนี้เป็นขึ้นตัว C อยู่นะครับตรงนิ้วที่ผมชี้ไปขึ้นตัว C ก็คือ Comfort นะฮะประหยัดสุดถ้าเกิดเรากดเปลี่ยนโหมดนะฮะเดี๋ยวผมกดให้ดูก็ได้ อันนี้เป็น S Sport แล้วครับเห็นไหมฮะ กดอีกทีนึงเป็น Manual นะครับผมก็เปลี่ยนเกียร์ตรงนี้ได้ Paddle Shift นะครับผมกดกลับมาอีกทีนึงก็เป็น Comfort นะฮะครับโหมดนี้สบายใจสุดนะประหยัดแรงแล้วนะครับผมก็ไม่ต้องกังวลใจนี่เป็นอีกหนึ่ง option หลายๆ option ที่ S-Class มอบให้นะผมใครที่หาอยู่พลาดไม่ได้จริงๆสนใจก็ทักกันเข้ามากับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกับความสวยใสปิ๊งปิ๊งของเขาว่ารถเดิมไม่มีเฉียวชนมันจะต้องเป็นรูปแบบไหนกับความฟิตของเขารวมถึงทดลองขับทดลองนั่งไปชมกันนะครับ มาครับผมได้เวลามารับชมความงามขุมพลังห้องเครื่องกับเจ้า W221 S Class โฉมนายกลุงตู่คันนี้ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์สเปค พิเศษที่ใครก็ตามหานะครับผมนั่นคือเครื่องยนต์ดีเซล 3,000 cc เทอร์โบ 211 แรงม้า อัตราเร่ง0ถึง100 ประมาณ 6 วิหน่อยๆ ถือว่าแรงจริงและที่ได้มากไปกว่านั้นคือความประหยัดจริงๆ และก็อึดถึกทนจริงๆ เบนซ์ทำเครื่องยนต์ดีเซลออกมาได้สุดยอดจริงๆฮะเงียบนะครับแหมไม่แพ้เบนซินเลยนะใครที่ได้สัมผัสจะรู้เลยว่าเบนซ์ทำเครื่องยนต์ดีเซลออกมาได้แรงประหยัดและก็เงียบจริงๆ นี่คือความสวยเดิมของห้องเครื่องของเขาสติ๊กเกอร์จะต้องอยู่ครบทุกจุดนะสื่อให้เห็นว่าไม่มีการชนหน้ามาอย่างแน่นอนด้านซ้ายก็มีสีแต้มหัวน็อตถือว่าไม่โดนชนด้านนี้ไม่ต้องเคาะทำสีนะครับผมด้านขวาก็ทุกอย่างยังมีสีแต้มนี่คือความสวยเดิมอีกหนึ่งคันที่ทางเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงภูมิใจนำเสนอกับเจ้าตัวนี้กับ S Class S350 cdi สเปคเทพที่ทุกคนตามหาในท้องตลาดหายากจริงๆ ที่จะสวยแบบนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้มาเปิดในราคาพิเศษถูกกว่ายาริสสวิฟแจ๊สซีวิกแล้ว ใครที่หาอยู่พลาดไม่ได้จริงๆอ้อที่สำคัญไปกว่านั้น ได้ทำการแยกออยเกียร์มาให้เรียบร้อยจุดอ่อนของ S-Class แก้มาให้ทุกจุด เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็ทักกันเข้ามาเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงไปลองนั่งลองวิ่งกันดีกว่าว่านุ่มนวลสมชื่อเหมือนนั่งอยู่บนพรมที่ปูอยู่บนเมฆหรือไม่ไปชมกันครับ มาครับผมได้เวลามาทำการทดลองนั่งทดลองขับกับเจ้า S-Class W221 S350 cdi วันนี้ผมได้รับเกียรติกับมือขับประจำช่องของเราคุณ Snappy หรือพี่ค้าวของเรานั่นเองนะครับผมต้องบอกว่า S-Class ก็คือ S-Class ความนุ่มนวลต้องมาอันดับแรกนะครับผมก่อนอื่นต้องขอประทานอภัยกับความเชื่องช้าในวันนี้อาจจะนอนน้อยไปหน่อยนะครับเพราะว่าพี่คราวสิครับพาผมไปตะลุยรอบเมืองเลยนะครับผมวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะพาไปไหนอีกนะครับแต่ที่สำคัญพาลองวิ่งลองนั่งกันก่อนกับความนุ่มนวลและความแรงกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 3,000 ซีซี 211 แรงม้าว่าแรงแค่ไหนและที่สำคัญนอกจากแรงแล้วประหยัดด้วยนะครับผมคันนี้ใครที่หาอยู่สเปคนี้มีน้อยมากในตลาดและขายกันแพงทะลุโลก800,000 900,000 กันวันนี้ Smart Car เปิดไม่ถึง 700,000 ถือว่าถูกกว่าซีวิกยาริสสวิฟแจ๊สแล้วรถไฟฟ้าแล้วพลาดไม่ได้จริงๆกับเจ้า W221 S350 cdi คันนี้นะครับผมความนุ่มนวลเป็นไงครับพี่ค้าวครับผม
นี่เราเลื่อนรถกันแล้วเหรอครับเนี่ย
นั่นไงครับโอ้โห
นึกว่าจอดอยู่กับที่เลย
นึกว่าจอดอยู่กับที่นะครับผมนี่ขนาดผ่านพื้นถนนที่ขรุขระตามสไตล์ S-Class ต้องเปรียบเสมือนว่านั่งอยู่บนเรือยอชต์ทางเรียบเครื่องบินเจ็ตที่วิ่งได้นั่งอยู่เหมือนพรมที่วางอยู่บนเมฆอีกทีอย่างใดอย่างนั้นเหมือนนั่งอยู่โซฟาที่บ้านเหมือนคฤหาสน์ที่เคลื่อนที่ได้ เปรียบเทียบได้อย่างนั้นไม่อายปากเลยก็ว่าได้ให้ลองมาสัมผัสกันดูกับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่า
ถูกจริงครับผม
ไปไหนครับเนี่ยครับ
รัชดาก่อนลืมสายชาร์จเอาไว้
นั่นไง
วันนั้นรีบ
นั่นไงครับรัชดาอีกแล้วลืมสายชาร์จครับรอบนี้มีตัวประกันนะมีเรื่องอ้างว่าแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ
รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car. รถดี ไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Over, leave the door, leave the door. Over, leave the door, leave the door. Smart car, leave the door. Smart car, leave the door. Smart car.